สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูโอมกับรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ครูได้ขึ้นสไลด์ไว้ให้แล้วนะ ตอนนี้นะครับ ครูอยู่ในหนังสือเรียนนะครับ ที่หน้า 119 นะครับ ในหัวข้อที่ 3.7 ครับ การอ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลานะครับ เรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันเลย ในหน้านี้เราจะเห็นตารางนะครับ ที่เป็นบันทึกกิจกรรมของแก้วตานะครับ ตารางสีชมพูนี้นะครับ ตารางนี้นะครับบันทึกไว้เมื่อวันเสาร์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2562 ครับ โดยแก้วตาได้บันทึกกิจกรรมไว้ดังนี้ เริ่มต้นที่ 6 นาฬิกาครับ 6 นาฬิกานะครับ แก้วตาได้นั่งรถไฟไปที่บ้านยายที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ต่อมาเวลา 10 นาฬิกา แก้วตาไปถึงที่บ้านยายนะ และเวลา 12 นาฬิกาครับ แก้วตารับประทานอาหารกลางวัน ต่อมาเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีแก้วตาได้เดินทางไปที่สวนสนุก และเวลา 20 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ แก้วตาเข้านอนนะครับ ซึ่ง ตารางบันทึกกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีการระบุเวลาแล้วก็ระบุกิจกรรมที่เราทำนะครับ อย่าลืมนะครับ บันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาโดยทั่วไปจะประกอบด้วย ชื่อบันทึก วันที่ เดือน พศ จะอยู่ส่วนบันทึกของ ขออภัยนะครับ จะอยู่ส่วนบนของบันทึก ส่วนเวลานะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของบันทึกนะครับ และกิจกรรมต่างๆ จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เวลาจะอยู่ด้านซ้ายมืออย่างนี้นะครับ และกิจกรรมต่างๆ จะอยู่ด้านขวามือของบันทึกนะครับ โอเค ซึ่งรายละเอียดของบันทึกนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บันทึกนะครับ ซึ่งไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนั่นเอง เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในหน้า 120 นะครับ ในหน้านี้ก็จะมีบันทึกการไปเที่ยวของขุนนะครับ ไปเที่ยวที่ชลบุรีของขุน ซึ่งถ้าเราสังเกตแล้วจะมี 2 วันใช่ไหมครับ คือวันเสาร์ที่ 13 เมษายนใช่ไหม เสาร์ที่ 13 เมษายน และวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายนนะครับ พุทธศักราช 2512 ทั้งคู่เลยนะ มาดูที่วันเสาร์ก่อนนะครับ วันเสาร์ที่ 13 เนี่ย เวลา 8 นาฬิกาใช่ไหมครับเห็นไหม เวลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนชื่อกิจกรรมจะอยู่ทางด้านขวามือใช่ไหมครับ 8 นาฬิกานะครับ ออกเดินทาง และเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ จนเมื่อเวลา 16 นาฬิกา 20 นาทีก็ลงเล่นน้ำทะเลครับ ต่อมาในวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 10 นาฬิกานะครับ ได้เที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว และ 17 นาฬิกา 25 นาทีกลับถึงบ้านนะครับ ทีนี้มาดูคำถาม ข้อที่ 1 เขาถามว่าขุนไปเที่ยวจังหวัดอะไร ขุนไปเที่ยวจังหวัดอะไร เราตอบได้ไหมมีใครตอบครูได้ไหมครับ เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหม ขุนไปเที่ยวจังหวัดชลบุรี เราก็เขียนตอบคำถามไว้ประมาณนี้นะครับ ขุนออกเดินทาง วันที่เท่าไหร่เวลาใด เราก็เขียน นำมาเขียนไว้เลยนะครับ วันที่ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2562 หรือ 2562 นะครับ เวลา 8 นาฬิกานะครับ 8.00 น.อ่านว่า 8 นาฬิกานะ โอเคครับสำหรับข้อที่ 3 นะครับ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 และข้อ 6 ให้นักเรียนลองทำเองนะครับ แล้วก็เขียนลงในหนังสือได้เลยนะ โดยเขียนต่อท้ายข้อความที่เขาถามตรงนี้นะครับ 4 ข้อให้นักเรียนทำด้วยตนเอง โอเคครับ เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ครูเขาบอกว่า บันทึกการไปเที่ยวชลบุรีของขุนเป็นตัวอย่างการเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลา 2 วันนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดที่ 3.7 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 3.7 จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่ 83 และ 84 ครับ มี 2 ข้อ ก็คือข้อที่ 1 เรามาดูกันเลย เขาบอกว่า อ่านบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาและตอบคำถาม เราก็มาอ่านตารางนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ให้นักเรียนอ่านด้วยตนเองนะ แล้วก็ให้มาตอบคำถามครับ ซึ่งคำถามมีทั้งหมด 6 ข้อ ครูจะทำให้ดูเพียง 1 ข้อนะครับ คือข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 1 เรามาอ่านโจทย์เลย นักเรียนนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เข้าร่วมกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือวันที่เท่าไหร่บ้าง นักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 เข้าร่วมกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือวันที่เท่าไหร่บ้าง อันนี้คำตอบง่ายๆครับ เห็นไหม หัวตารางเขาบอกว่ายังไงครับ หัวตาราง บันทึกกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งมีอยู่กี่วันครับ มีอยู่กี่วัน 2 วันใช่ไหมครับ เราก็เขียนว่า 2 วัน เขียนวันที่เท่าไหร่บ้างใช่ไหม โจทย์เขาถามว่าวันที่เท่าไหร่บ้าง เราก็ตอบประมาณนี้ครับ 20 ถึง 21 ธันวาคม 2562 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้ออื่นๆก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ ก็ให้นักเรียนลองอ่านตารางกิจกรรม และก็บันทึกกิจกรรมนี้ให้แล้วก็มาตอบคำถามด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งมี 6 ข้อนะ ให้นักเรียนลงมือทำด้วยตนเองนั่นเองนะครับ ต่อมาในข้อที่ 2 เขียนกิจกรรมที่ระบุเวลาใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นตารางบันทึกกิจกรรมนะครับ เป็นบันทึกกิจกรรม ทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม 2562 นะครับ ตัวอย่างเขาทำให้ดูแล้วใช่ไหม 1 ข้อก็คือ ออกเดินทางเวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีใช่ไหมครับ ต่อมาเวลาต่อมา อันไหนมาก่อนครับน่าจะ 9 นาฬิกาใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือ 9 นาฬิกาใช่ไหม 9 นาฬิกาเขียนยังไงครับ 9.00 น.ใช่ไหมครับ เนื่องจากเป็น 9 นาฬิกาตรง 9 นาฬิกาตรงทำอะไรครับ เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำใช่ไหมครับเราก็มาเขียนในตารางที่เขาให้เขียนบันทึกกิจกรรมนี้นะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับนักเรียน 9 นาฬิกาตรงนะครับ หรือ 09.00 น.นักเรียนจะเขียน0ด้านหน้าหรือไม่เขียนก็ได้นะครับ ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ เขียนได้ทั้งคู่นะ 9 นาฬิกาคือ เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำใช่ไหมครับเราก็นำข้อความตรงนี้มาเขียนใส่บริเวณช่องว่างทางด้านขวามือนะครับ เข้าชม พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งก็มีอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ 1 2 3 4 5 6 มี 6 ข้อเหมือนกัน ทำตัวอย่างให้ดูแล้ว 1 ข้อ แล้วก็ในหนังสือเขามีตัวอย่างให้ 1 ข้อ แล้วก็เหลืออีกแค่ 4 กิจกรรม ก็ให้นักเรียนลงมือบันทึกกิจกรรมนี้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งในวันนี้ครูก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอให้นักเรียนทำการบ้านและก็ส่งมาที่ไลน์ผู้ปกครองเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ให้นักเรียนดูแลตัวเองระมัดระวังความปลอดภัยจากโควิดนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขในการเรียนออนไลน์สำหรับวันนี้ครูต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ